การทำธุรกิจนี่เริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะคะพี่แนนคะเพราะว่าแต่ละบทนี้ก็เริ่มมีเนื้อหาที่แน่นขึ้นแน่นขึ้นค่ะมาถึงบทที่ สี่ โมเดลทางธุรกิจบ้างแล้วค่ะ
ตอนนี้เราเริ่มต้นที่จะก่อร่างสร้างตัวนะคะ
อืม
ทีนี้ การทำธุรกิจเนี่ยมันก็เหมือนกับการสร้างบ้าน ต้องมีแบบหรือว่าแปลน
ค่ะ
หรือว่าพิมพ์เขียวอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือร่าง คร่าวๆที่ เราจะบริหารจัดการ
ค่ะ
นะคะ ทีนี้คำว่าโมเดลธุรกิจเนี่ยมันก็จะมีวิธีการ หรือว่ามีเครื่องมือที่จะช่วยออกแบบเพื่อที่จะได้โมเดลธุรกิจที่สามารถที่จะเอาไปทดลองใช้ แล้วก็ลดความผิดพลาดให้ได้น้อยที่สุดนะคะ เครื่องมือที่น่าสนใจสำหรับบทนี้ก็คือการใช้ Canvas
ค่ะ
คำว่า Canvas เนี่ย ปกติบุ้งอาจจะเคยได้ยินว่ามันเป็นชื่อของผ้า
ใช่
อ่า จริงๆแล้วมันก็มาจากคำว่าผ้านั่นแหละ
นะคะ
มันเกิดธุรกิจ เกิดมาเนี่ยก็มาจากคำว่า Canvas Canvas เนี่ยมันเริ่มมาจาก มีการร่าง ไอเดียลงบนผืนผ้าใบ
อืม
ผ้าใบผืนนั้นน่ะเขาเรียกว่า Canvas
ค่ะ
เขาก็เลยตั้งชื่อเป็น
ชื่อผ้า
เป็นโมเดลที่นำมาจากผ้า ที่เขาลองร่าง
อืม ฮะ
ร่างเป็นโมเดลทางธุรกิจ
อื ม
ทีนี้ เนื้อหาหรือกระบวนการที่นำมาใช้ในการทำโมเดล Canvas เนี่ย
ค่ะ
หลักๆประเด็นสำคัญเลยที่ ท่านผู้ชมเนี่ยจะได้ เข้าไปชมเนี่ยจะพูดถึงเรื่องของการนำเสนอคุณค่าทางธุรกิจให้กับผู้บริโภคโดยดึงเอาผู้บริโภคเนี่ยไปมีส่วนร่วมในการที่จะออกแบบ
อืม
ถ้าพูดถึงการเรียนเนี่ยเราก็จะเรียน โดยที่ คนที่เป็นผู้เรียนเนี่ยได้เข้าไปมีบทบาทด้วย
อืมคือไปมีส่วนร่วมเลย
ไม่ใช่แต่ว่าเออมีครูมาสอนแล้วเอาตามครูอย่างเดียว
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำ Canvas เนี่ย จะเป็นการออกแบบ ที่ ผู้เรียนเนี่ยมีส่วนร่วมด้วยผู้เรียนในที่นี้ก็คือผู้บริโภค
ค่ะ
จะต้องเข้าไปให้ข้อมูล
อ
จะต้องเข้าไปมีส่วนในการออกแบบ
ื ม ค่ะ
เพื่ออะไรเพื่อที่จะได้มาซึ่งคุณค่า คำว่าคุณค่าก็คือประโยชน์ ประโยชน์ที่เกิดขึ้นทั้ง ผู้ผลิตแล้วก็ผู้บริโภค นะคะ
อืม
ทีนี้ขั้นตอนมันจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยว จะมีคลิปวิดีโอ เล่ารายละเอียดขั้นตอนอย่างละเอียดเลยให้ฟังใช่
อย่างละเอียดเลยใช่ไหมคะ Canvas เนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราจะได้ไปเรียนรู้พร้อมๆกัน ไม่รอช้าค่ะไปดูเนื้อหาและขั้นตอนรายละเอียดอย่างละเอียดถี่ถ้วนของ Canvas พร้อมๆกันเลยค่ะ
Yeah.